มาแล้วสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴏʀᴏ วิ่งวิ่งพลังงานบอกให้ทุกคนเช่นเคยนะคะ ก็คลิปนี้ อยากให้คนโสดๆมาดูกัน เพราะมันก็เป็นคลิปพลังงานให้คนโสดนั่นแหละ นะคะนะมาดูกันก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กับใครเช่นเคยเนาะแล้วก็ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะจ๊ะ เนาะ รายละเอียดก็คือมีให้ อยู่ในใต้คลิปนี่แหละ แต่ว่าตอนคุยกันในไลน์ก็จะมีการส่งรายละเอียดแล้วก็คุย เพื่อขยายความเข้าใจกันอีกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใครที่แอดมาไข่ขอความกรุณาสำหรับคนที่แบบว่าอยากจองจริงๆ มีความประสงค์จริงๆ หรือว่าพร้อมอยากจะจองจริงๆนะคะ เพราะว่าไลน์ของไข่มีพื้นที่จำกัด เนาะในการรับเพื่อนอะไรเงี้ย นะคะ ก็เลยจะพยายามเหมือนกันพื้นที่ให้กับคนที่แบบว่าอยากเข้ามาจองจริงๆอะไรเงี้ย ทีนี้เป็นยังไงกันบ้างทุกคน สบายดีไหม คิดถึงทุกคนจังเลยเพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอะไรที่แบบ เวลาอัดคลิปแทบจะไม่มีเลย ไปโรงพยาบาลติดกันเลย2วัน แล้วก็ วันก่อนนู้นก็อัดคลิปได้1วันได้วิดีโอเดียวแล้วก็วันจันทร์ก็แอนดรูก็พาไข่กับเอเดนไปงาน ที่ทำเนียบขาวในวอชิงตันดีซีเพราะฉะนั้นก็คือ เนี่ยแหละก็เลยมาอัดคลิปได้ในวันศุกร์นี้ก็เลยสามารถมาลงได้มีคลิปมาลงให้ได้เนี่ยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีแต่พลังงานบวกๆให้มากๆนะในดูในซิพลังงาน energy เป็นยังไง พลังงานไพ่ในวันนี้นะคะไพ่เขาอยากจะบอกอะไร งานความรักคนโสดในคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรักของคนโสดไพ่อยากจะบอกอะไรคนโสด ไพ่อยากจะ เฮ้ย ไพ่ใบนี้ตกมาไม่เป็นไร งานความรักของคนโสดไพ่อยากจะบอกอะไรคนโสด งานความรักของคนโสดไพ่อยากจะบอกอะไรคนโสด เราแค่มองในแง่ดีเข้าไว้ ทุกอย่างสามารถพลิกจากวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือว่าทุกๆอย่างหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักหรือเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรียกว่าอะไรก็ว่าไป มันอยู่ที่การจัดการการเอาสถานการณ์ให้อยู่แล้วก็มุมมอง ทัศนคติที่จะเปลี่ยนหลายอย่างได้นะคะ Energy ในวันนี้ไพ่พลังงานมี Heart to Heart Conversation ซึ่งในวันนี้อิทธิพลมันมาด้วย Deception ขึ้นมา You deserve love Calling your soulmate คือไพ่นี้มันเป็นพลังงานที่แบบ คือถือเป็นอีก energy หนึ่งที่เหมาะกับคนโสดมากๆ ตรงที่ว่าอะไรรู้ป่ะ Calling your soulmate เนี่ย มันมักจะขึ้นกับเจ้าชะตาที่แบบว่า คุณเรียกร้องหาใครอยู่ เพราะคุณยังไม่มีเขาอยู่ข้างกาย 2. คุณมีใครอยู่ในใจมากๆเลย แล้วคุณเรียกให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือคุณเป็นคนโสดที่แบบว่า รักแท้ของฉันอยู่ที่ไหน ฉันภาวนาเรียกหาเธอ ฉันรอคอยเธออยู่นะ คืออันนี้ energy ไพ่แบบนี้คือเป็นไพ่ของคนโสดเลย โดยตรง แล้วเขาต้องการจะบอกให้คุณรู้ว่า คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคนโสด คุณคู่ควร และถ้าคุณเรียกหาคนเหล่านั้นของคุณอยู่ทำต่อไป ภาวนาต่อไป สวดมนต์ต่อไป นั่งสมาธิใช้ดึงจิต affirmation visualization หรือว่าฟังคลิปอะไรบวกๆ หรือแม้กระทั่งมาฟังคลิปของใคร เพื่อให้มีพลังงานบวกอยู่เรื่อยๆ ให้มีกำลังใจอยู่เรื่อยๆ ให้มีศรัทธาอยู่เรื่อยคือมันเป็น energy หนึ่งค่ะ ที่สามารถที่จะช่วย help bring you together คือช่วยให้คุณกับเขาที่เป็น soulmate เป็นคู่กัน ให้เข้ามาเจอกันในชีวิตเร็วๆ หรือให้หมดกรรมอุปสรรคเร็วๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณคู่ควรกับการที่จะมีรักที่ดีได้นะไพ่ต้องการจะสื่อแบบนั้น แบบที่รักทุกคนคุณน่ารัก คุณแบบ คุณมีค่าที่ใครจะเอาความรักหรือแบบธนูแผลงศรแบบยิงเข้ามาให้กับคุณแล้วมีรักแบบคิวปิดทำงานแล้วแบบมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในอิทธิพลเนี้ยใครที่เป็นคนโสดที่แบบว่าเฮ้ยคุณมีสถานการณ์ deception ใครบางคนที่เฟกกับคุณ ใครบางคนที่ยังไม่ได้ซื่อสัตย์จริงใจไม่บริสุทธิ์ใจกับคุณ หรืออีกนิดนึงคือคุณเป็นคนโสดที่แบบว่าก่อนหน้านี้ก่อนคลิปนี้มา คุณเจอใครที่ยังไม่จริงใจกับคุณเลยอะคุณยังเจอใครที่แบบยังทุ่มเทกับความรักให้กับคุณไม่ได้ ยังไม่ใช่ตัวจริง หรือแม้กระทั่งคือเป็นคนเก่าๆที่แบบว่าเป็นคู่กันแต่ว่าเจอกันผิดทางเจอกันผิดเวลา ไม่เป็นไร พยายาม calling soulmate ของคุณต่อไปสำหรับคนโสด นี่คือไพ่ที่เขาต้องการจะบอกในวันนี้ ของคนโสดหลายๆท่านและอยากให้ทุกคนมารับพลังงานบวกให้มากๆ คนโสดครับไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ คนโสดไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ คนโสดไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะ คนโสดคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ Energy ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลกระวาย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดรอคนเก่ากลับมา คนเก่าเหล่านั้นยังอยู่ในใจและทำให้ฉันกระวนกระวายใจอยู่ค่ะหมอไข่ หรือคุณเป็นคนโสดที่แบบวาวุ่นใจมากๆ แบบ เหมือนฮอร์โมนวาวุ่นแบบว่าฉันอยากมีรักจังเลย ฉันอยากมีแฟน ฉันอยากมีคู่ เมื่อไหร่อยู่ที่ไหนอะไรยังไง หรือแม้กระทั่งคุณเป็นคนที่แบบว่า ในตอนนี้ในทางเทคนิค เหมือนคุณเป็นคนโสดกับใครมาไม่นานก่อนหน้าคลิปนี้ แล้วมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นที่เป็นพลังงาน deception ที่แบบว่าเขาคนนั้นอาจจะไปมีคนอื่น เขาคนนั้นอาจจะมี energy ทำอะไรบางอย่างลับหลังหรือทำอะไรไม่ดีกับคุณ มีพลังงาน deception และทำให้คุณตอนนี้ทางเทคนิค ทางกฎหมายหรือทางอะไรตาม ทางสถานะ คุณเป็นโสดอะไรอย่างเงี้ยคือ อะไรที่ทำให้คุณกระวนกระวายใจ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความแบบ ผิดหวัง มีความเครียด มีความ depressed ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย พยายามบอกตัวเองให้เหมือนแค่แบบให้รู้คุณค่าของตัวเองว่าแบบฉันน่ะ deserve love นะ ฉันคู่ควรกับความรักนะ แล้วอะไรที่บางคนน่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มาในทางแบบว่า คุณอธิษฐานจิตอยู่เสมอ คุณแบบมาในทางที่แบบว่า คุณภาวนา พูดแม้กระทั่งบางคนไปถึงขั้นที่แบบนั่งสมาธิเก่งๆ หรือสวดมนต์ได้คือ ขอให้ทำแบบนั้นให้มากยิ่งขึ้น ถ้าใครยังไม่เคยทำใครอยากจะให้ทุกคนแบบพยายามทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะศาสนาอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าคุณจะนับถือเทพอะไรก็ตาม Energy พลังงาน toxic relationship addiction music คือในวันนี้ไพ่สามใบนี้สอดคล้องกับพลังงาน deception ในวันนี้มากๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนโสดมา แล้วคุณเจอใครที่แบบว่าฮูคนนี้มีพฤติกรรมติดเหล้าติดบุหรี่มากเลย หรือคนคนนี้เป็นพวก playboy playgirl มากเลย หรือว่าคนคนนี้ไม่ซื่อสัตย์ไม่บริสุทธิ์ใจหรือทำอะไรไม่ดีกับคุณมากๆ หรือคนคนนี้มีความสัมพันธ์ที่แบบคุณกับเขาเหมือนคล้ายๆกับ battle หรือเหมือนสนามรบ หรือเหมือนแบบเป็น toxic relationship ไม่เป็นไร เพราะว่าการโสด แล้วสวยหรือโสดแล้วหล่อ โสดแล้วมีความสุขอะ่ะ มันดีกว่าตอนโสดแล้วตอนมันดีกว่าตอนที่มีความรักแล้ว toxic หรือทุกข์นะ เพราะฉะนั้นคนโสดไม่เป็นไรค่ะ เราพยายามอธิษฐานในสิ่งที่ดี ต่อไป มีความหวังกันต่อไป อธิษฐานกันต่อไปให้ได้ อยู่ตรงนี้ ใครขอดูหน่อยพลังงาน energy ในวันนี้ไพ่ของคนโสดเขาอยากจะบอกอะไรนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคนโสด ทุกๆท่านตรงนี้ที่เป็นคนโสด พลังงานความรักอยากจะบอกอะไรคนโสดทุกๆท่าน พลังงานความรักอยากจะบอกอะไรคนโสด พลังงานความรักอยากจะบอกอะไรคนโสดทุกๆท่านตรงนี้นะคะ พลังงานความรักอยากจะบอกอะไรคนโสดทุกๆท่านในวันนี้ พลังงานความรักอยากจะบอกอะไรคนโสด ว้าว7เหรียญดูกันต่อไปค่ะ ดูกันต่อไป ประเมินสถานการณ์กันต่อไป และที่สำคัญเรื่องของความรัก ช้าๆ เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบชาร์จ ไม่ต้องรีบกระโจน ไม่ต้องรีบจ้ำเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบว่า เขาเรียกว่าในปัจจุบันตรงนี้ที่คุณจะต้องดีลหรือเกี่ยวกับใคร หรือแม้กระทั่งในอนาคตของบางคนที่แบบว่าเฮ้ยจะมีเรื่องรักๆอะไรเกิดขึ้น หรือจะมีเรื่องรักๆให้ใครหรือใครเข้ามาหรือใครกลับมาอีก อะไรก็ว่าไปอ่ะคือ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าก็ตามแต่ ดูและเช็คเครดิต และประเมินสถานการณ์และใช้เวลา ไม่พลังงานความรักคือเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องรีบของบางคนตรงนี้ energy ในวันนี้คือไพ่มีในลักษณะที่ใครบางคนอะ ยังมีเหมือนคล้ายๆกับว่าอดีต holding back อยู่ตรงนี้ อดีตรั้งอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกผูกพันหวงแหน ในใจต่อใครอ่ะมีอยู่มีแน่นอน มี อีพวกในวันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่บางคนเกี่ยวข้องกับราศีพฤษภได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะรอใคร หรือคุณอาจจะมี energy เกี่ยวกับใคร หรือเกี่ยวข้องในพลังงานที่แบบพฤษภ กรกฎ สีที่บอกคือพฤษภกรกฎสิงห์แล้วก็ energy ที่เป็นพลังงานธาตุดินเด่นด้วย คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุดิน การผสมมังกรหรือกรกฎสิงห์หรือคุณอาจจะสามารถเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นพวกชาร์ตราศีต่างๆเหล่านี้ได้ แต่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องราศีอะไรขนาดนั้น ในวันนี้มาดูพลังงานกันหน่อย ไพ่ตรงเนี้ย มันเหมือนแค่ให้กับว่า บางคนอะ บอกเลยคนโสดอะไพ่นี้ขึ้นอะ ชัดเลย มันคือเหตุผลว่าทำไมดวงถึงอย่างทำให้คนหลายๆท่านแบบที่มาดูคลิปนี้คือคุณยังโสดอยู่เพราะความรักมันยังเป็นสามดาบอยู่ หนึ่งคืออะไรมันเป็นดวงที่บางทีเฮ้ยถ้ามีรักในตอนเนี้ยหรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นคนเก่าเข้ามาหรือคนใหม่เข้ามาคือของบางกรณีนะคะของบางคนคนโสดคือมันอาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบว่าดวงสนับสนุนให้เป็นไปหรือให้มี เพราะว่าสามดาบอะมันเป็นอะไรที่มันสามารถที่จะผิดหวังได้มันเป็นอะไรสามารถที่จะ hurt ได้เสียใจได้ fail ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในตรงนี้คืออะไร ความรักแบบ third party แบบมือที่สามแบบที่ ถ้าคุณไม่ไปทำใครเสียใจ ก็คือใครบางคนสามารถมาทำให้คุณ hurt หรือเสียใจหรือจี๊ดอยู่ในใจอ่ะ เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณเป็นคนโสดที่มีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนหน้าคลิปนี้ ไม่เป็นไรเลย ให้อภัยพวกเขาเหล่านั้นให้เป็นให้อภัยตัวเองให้ได้ แล้วพยายามเหมือนแค่กับว่ามองไปในทางบวกหรือทางธรรมหรือมองไปในทางแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น feel แบบเฮ้ยพวกเขาเหล่านั้นเรากับเขาอาจจะเจอกันในเวลาที่ผิด หรือในบางกรณีเรากับเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นตัวจริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือนึกออกปะพยายามเหมือนแบบมองในแง่บวก ไพ่นี้ยังขึ้นอยู่นั่นหมายถึงว่ามันยังมีอิทธิพลที่คนโสดบางคนคือโสดแล้ว มันเป็นเหมือนเขาเรียกพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับคนโสดบางคนตรงนี้มากกว่า ใน moment ในช่วงไทม์ไลน์ระยะเวลาไทม์ไลน์ในดวงแบบใกล้ๆของคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้หมายถึงตลอดไปนะ เนาะแล้วในวันนี้คือ พลังงานอ่ะมันยังมีบางเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างที่รอข้ามอุปสรรค รอข้ามอุปสรรคหรือรอข้ามเขาเรียกว่ารอข้ามก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งขีดหนามอะไรนะเขาเรียกว่านะ โอ้ยภาษาไทยรอก้าวข้ามทุกขวากหนามทุกอุปสรรค รอพลังงานของการ achieve ทุก obstacle ก็คือคว้าชัยชนะกับทุกอุปสรรคทุกอย่างที่มาเผชิญหรือมาผจญหรือมาท้าทายในชีวิตรักอยู่ตรงนี้ ที่สำคัญคือใครอยากจะบอกงี้ว่าบางคนนะคะ ในบางกรณีตรงนี้ถามว่าเป็นพวกอย่างเช่นแบบคนที่สามารถมีดวงแบบอย่างเช่นว่าเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้ไหมอะได้นะ ได้มากๆเลยเพราะไพ่ใหญ่ในวันนี้มันเป็น energy แบบนั้นตุ๊บตับตุ๊บตับมากๆเลย ในบางกรณีคุณอาจจะเป็นคนโสดที่แบบว่าคุณโสดมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีรักสามเศร้าหรือใครบางคนนอกลู่นอกทาง cheating หรือรวมถึงปัญหาความรักบางอย่างที่ระหว่างคุณกับใครบางคนที่แบบว่าเป็นคนไทยกับคนแบบ ต่างชาติหรือเป็นพลังงานของคนไทยกับใครบางคนที่เป็นอายุแบบต่างๆแตกต่างกันได้ด้วยมากๆเลยอยู่ใน energy นี้ ในบางกรณีตรงนี้ แล้วก็ในวันนี้ถามว่ามันมีไพ่ที่ดีไหมมันมีไพ่ที่ดีนะใน The Sun ตรงนี้ไม่ใช่ไม่มี คือมันเหมือนให้กับว่าคนโสดตรงนี้คือ ดวงของคุณบางคนตรงนี้คุณรอให้ ความสุขที่สุดของคุณเกิดขึ้นแต่มันยังเหมือนแบบว่ายังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ปุ๊บปั๊บขนาดนั้นหรอกแต่อยากจะให้มีความหวังและอยากจะให้รู้สึกว่าใจเบิกบานใจแจ่มใส ทำจิตใจให้เหมือนคล้ายๆว่าเหมือนคล้ายๆกับบทแผ่เมตตาหรืออะไรนะที่แบบว่าที่ให้รู้สึกว่าจิตใจ แจ่มใสเบิกบาน อะไรอย่างเงี้ย เพราะบางที สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณสามารถผ่านช่วงเวลาบางอย่างตรงนี้ในการรอคอยความรัก แล้วก็เขาเรียกว่า ช่วยให้คุณดึงพลังงานอะไรที่เป็น energy ที่แบบว่าเป็นรักที่รู้สึกว่าจริงและจับต้องได้เข้ามาอะไรเงี้ยenergy ไพ่แบบนี้มันเป็นพลังงานของการที่เขาเรียกว่าเป็น feel แบบบางคนน่ะมีอิทธิพลของพลังงานความรักที่เขาเรียกเป็น feel แบบความรักที่ดูมีคุณค่ารออยู่ในอนาคต ความรักที่ดูเป็นสิ่งที่เหมือนแบบจับต้องได้ คุณเห็นค่าของเขาเหล่านั้น และรวมถึงใครเหล่านั้นเห็นคุณค่าของคุณเหมือนเป็นเหรียญตรงนี้ที่แบบมีคนมองเหรียญตรงนี้อยู่แล้วก็รวมถึงอะไรรู้ไหมคะ เป็นพลังงานของคู่รักบางคู่ของคนโสดบางท่านนี้ที่แบบว่า คุณสามารถมี energy ของอย่างเช่น พลังงานความสัมพันธ์ที่มีการแบบ face to face กับใครได้ไหม face to face หมายถึงว่าการที่แบบอย่างเช่นเจอหน้าค่าตากัน เจอตัวกันเป็นๆหรือการที่มี interact หรือการ communication การปฏิสัมพันธ์หรือการสื่อสารอะไรที่แบบเป็นลักษณะของ face to face หรือการเจอหน้าเจอตัวอะไรเงี้ยคือมีได้ในบางกรณีตรงนี้ของคนโสดบางคนที่รออยู่ในพื้นดวง ของไพ่พวกอะไรแบบเนี้ย แต่ไข่จะบอกนิดนึงว่าในวันเนี้ยพลังงานอะยังมีใน energy แบบนี้ตรงที่ว่าด้วยความที่ในวันเนี้ยไพ่ในพลังงานตรงหัวข้างบนเนี่ยมันยังมี3ดาบอยู่นั่นเอง และรวมถึงเป็นคนโสดบางคนที่เหมือนแบบว่าคุณเหมือนรอบางสิ่งบางอย่างที่บางคนได้มีโอกาสที่จะได้รับของมีค่าหรือว่าเป็น feel แบบอะไรบางที่เกี่ยวกับในเรื่องของ financial หรือ opportunity ที่แบบเป็นโอกาสที่เกี่ยวกับ financial หรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเลขหรือตัวเงินได้ด้วยนะ ในบางกรณีของคนโสดตรงนี้นะ ขอดูพลังงานไพ่ตรงนี้หน่อยสิพลังงานความรักของคนโสดนะคะใครขอดูไพ่ตรงนี้นิดนึงไพ่ขยายเขาอยากจะมีอะไรบอกนิดนึงงานความรักคนโสดไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรักคนโสด ว้าว มีพวก energy พลังงานที่เป็นแบบใครบางคนที่มีพลังงาน player ใครบางคนที่ทำตัวเหมือนแบบว่า juggling หรือแบบ player หรือหมายให้กับว่า เป็น feel แบบ เจ้าชู้ประตูดินหรือเหมือนคล้ายๆทำตัวเหมือนแบบเป็น feel แบบ ยึกยึกยักยักหรือทำตัวเหมือนแบบว่ามีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัวคุณหรือใครบางคนได้ด้วยแล้วก็ ในพวกนี้อย่างที่บอกคือมีคนเกี่ยวข้องกับชาวแบบธาตุไฟได้เด่นมากๆเลยธาตุดินธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู กรกฎแล้วก็ พฤษภมังกรกันอะไรเงี้ยเด่นมากๆเพราะว่าไพ่ energy มีพลังงานตรงนี้ด้วย แล้วในวันนี้ คืออิทธิพลในวันนี้ไพ่มันมีพลังงานใบหนึ่งที่ไม่ใช่ใบหนึ่งนะเป็นพลังงานที่เป็นไพ่2ใบที่มีในลักษณะของ Temperance กับ6ถ้วยซึ่ง Temperance กับ6ถ้วยเนี่ยเป็นอีกพลังงานที่หมายให้กับว่าใครบางคนที่เป็นคนโสดใน energy คลิปเนี้ยยังมีค่ะเป็นคนโสดอีกคลิปหนึ่งที่แบบว่า คุณมีบางคนที่ manifesting หรือเหมือนแบบว่ามีอิทธิพลบางอย่างของการรอคอยหรือมองหาหรือเรียกหา calling คนที่เป็น energy ที่เป็นพวกคู่อดีตของกันและกันอยู่ ไพ่นี้ก็เป็นไพ่รอคอย แล้วก็เป็นไพ่มองหา แล้วก็รวมถึงเป็นไพ่ของคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าคุณอยู่ในมุมของคุณน่ะ แล้วเขาก็อยู่ในอีกที่หนึ่งของเขา บางคนเป็นรักทางไกล เป็นคนรักที่เป็น energy เหมือนแบบว่าช่วงเวลาที่ใจมันแบบมีบางอย่างที่มันห่าง อยู่กันคนละมุมอยู่คนละที่ ต่างคนต่างอยู่เลยไป วินั่น ในวันนี้ energy พลังงานตรงนี้มีไพ่ Temperance อีกใบหนึ่งด้วยคือมากับ6ถ้วย เพราะฉะนั้นคือเหมือนให้กับว่าเป็น feel แบบคู่รักบางคู่ตรงนี้ รอการ ปรับสภาพหรือรอการยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ของกันอีกครั้งหนึ่งของคนโสดบางคนตรงนี้ ที่ยัง calling ใครบางคนในใจอยู่ นะ มีเลย คือมันมีแน่นอนที่เป็นคนโสดที่แบบว่ามี energy อะไรบางอย่างที่ยังเป็นเหมือนแบบคนเหล่านั้นน่ะ ที่เป็นคนที่ deception ในพลังงานความรักกับคุณ ยังอยู่ในใจของคุณ หรือแม้กระทั่งคนบางคนที่เป็น toxic relationship ต่อกัน ยังมีอยู่ คนที่ยังเป็น energy อดีตที่แบบว่าคุณอยู่คนละเมือง คุณอยู่คนละประเทศ หรือแม้กระทั่งคุณมีใจที่แบบว่า ความรักที่มันมีบางอย่างที่มันแบบเปลี่ยนไปห่างกันไปเลยก็ตามแต่ แต่มันยังมีการที่ยังรอบางอย่างอยู่ตรงนี้ที่ยังอยากแบบ reconcile หวนคืนทำความเข้าใจ ปรับความเข้าใจอะไรก็ตามแต่ มันยังมีอยู่ค่ะ เนาะทีนี้ใครขอดูไพ่พลังงานนี้หน่อยซิว่าไพ่เขาอยากจะบอกอะไรกับคนโสดในวันนี้ พลังงานความรักของคนโสดไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ เสียงกระซิบแห่งความรักอยากจะบอกอะไรพวกคุณ งานความรักคนโสด เสียงกระซิบแห่งความรักอยากจะบอกอะไรพวกคุณ เสียงกระซิบอยากจะบอกอะไรพวกคุณ ไหนดูหน่อยอะเสียงกระซิบแห่งความรักอยากจะบอกอะไรพวกคุณเอ่ย อ๋อ Love is all around you spiritual connection ด้วยว้าว spirit connection สวยมาก spirit connection หรือ spiritual connection เนี่ย a relationship has a connection that go beyond this lifetime คือเพราะอะไรรู้ป่ะ ไพ่ในวันนี้มันจะมีไพ่ที่เป็นพลังงาน energy 6ถ้วยด้วย ซึ่ง 6ถ้วยอะไรพวกเนี้ย มันเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่า มี connection ในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบที่ว่าคุณกับใครบางคนน่ะ มีบุญ มีวาสนา มีกรรม มีอะไรก็ตาม ที่เหมือนทำร่วมกันมา แล้วตามกันมานะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะมัน beyond this lifetime beyond this lifetime หมายถึงว่ามันเป็นอะไรที่มันมากกว่าในชาติปัจจุบันนี้นะ Love is all around you ฉะนั้นไพ่ต้องการจะสื่อคนโสดคะ ไม่ว่าคุณจะรอรักอดีตที่เป็นคนที่ใช่ของกัน หรือไม่ว่าคุณจะรอใครที่เป็นคนที่ใช่ของคุณอยู่นะคะ คือ ความรักอยู่รอบๆตัวคุณ บางทีมันอาจจะยังสัมผัสหรือจับต้อง ไม่ได้จริงๆ แต่ขอให้รู้สึกให้ได้ ขอให้รู้สึกและเซนให้ได้ สัมผัสให้ได้ด้วยแบบเขาเรียกว่า สัญชาตญาณของคุณอะไรเงี้ย There's love everywhere all the time simply act on it just as truth คือ ความรักมันอยู่รอบๆตัวเรา แล้วคุณคู่ควรกับความรัก ที่คนเหล่านั้นอยากจะอยู่รอบๆตัวคุณเช่นเดียวกัน อันนี้ต้องการให้พลังงานบวกคนโสดมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดที่เป็นโสดในรูปแบบไหน บางคนตรงนี้คือโสดสนิท บางคนตรงนี้เป็นโสดรักเก่า บางคนตรงนี้เป็นโสดที่เพิ่งมีประเด็นมาอะไรบางอย่างกับคู่หรืออะไรก็ตามแต่อ่ะ คู่ชีวิตเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รวมถึงคนโสดที่แบบว่าคุณภาวนาให้คนรักเข้ามาหรือว่าแบบบางคนแบบภาวนาแบบอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้กำลังใจทุกๆท่านมากๆเลย วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน มีความสุขมากๆ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัว หรือสั่งเว็บเสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHANZ วันนี้ไปก่อน ขอตัวไปพักก่อน อัดคลิปรวดมากๆวันนี้เหนื่อยนะคะ เดี๋ยวไปพักก่อนลูกดิ้นแรงมากเลย ก็พยายามคนโสดพยายามมีกำลังใจให้มากๆ และมีศรัทธาให้มากๆ และก็พลังงานบวกนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ